สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการวิเคราะห์กราฟกับ KruJeab นะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาวางแผนเทรดทองกัน ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบคอนเทนต์แบบนี้นะคะ เพื่อนๆสามารถสนับสนุนเราได้นะ ถ้าเพื่อนๆเทรดทองอยู่แล้วนะคะ สแกน คิว อาร์ Code นะคะ เปิดพอร์ตกับเรานะคะ ทุกการเทรดมี rebate คืนโคตรคุ้มอะนะคะ ในเรื่องของปัจจัยพื้นฐานที่ส่งผลต่อราคาทองคำนะคะ ในช่วงนี้ก็จะมีดังต่อไปนี้หนึ่งนะคะ ในเรื่องของความไม่แน่นอนในภูมิรัฐศาสตร์เนาะ ในเรื่องของสงครามระหว่างรัสเซียกับยูเครนนะคะ ทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยจึงมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นหรือสูงขึ้น เพราะมีความต้องการซื้อมากขึ้นนั่นเองนะคะสองนะคะ ในเรื่องของนโยบายการปรับอัตราดอกเบี้ยของเฟดเนาะถึงแม้ว่าเงินเฟ้อจะยังคงดูสูงขึ้น แต่นักวิเคราะห์หลายๆคนก็มองว่าเฟดก็ยังมีโอกาสที่จะปรับลดอัตราดอกเบี้ยอย่างต่อเนื่อง เพราะฉะนั้นก็เป็นปัจจัยหนุนทำให้ราคาทองคำปรับตัวเพิ่มขึ้นได้นั่นเอง ในส่วนที่สามนะคะ ถึงแม้ว่าการแข่งค่าของสกุลเงินดอลลาร์เนี่ยจะแข็งค่าที่สุดในรอบ สอง ปีนะคะ แต่ก็ไม่สามารถทำให้ราคาทองคำปรับตัวลงได้ เป็นสาเหตุมาจากแรงซื้อของทองคำที่มากกว่านั่นเองนะคะสี่นะคะ การคาดการณ์เป้าหมายของราคานะคะ นักวิเคราะห์หลายๆคนนะคะ วิเคราะห์ว่าทองคำมีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นไปถึง สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ได้นั่นเองเนาะ สำหรับวันนี้นะคะ ไม่ได้มีประเด็นข่าวสำคัญอะไร แต่อย่างไรก็ตามระมัดระวังในเรื่องของการเทรดกันด้วย สำหรับมุมมองทางเทคนิคนะคะ ยังคงเป็นเทรนด์ขาขึ้นใน time frame หนึ่งชั่วโมง แต่ก็มองว่าราคามีโอกาสที่จะย่อตัวได้ เพราะฉะนั้นถ้าเราเทรดตามเทรนด์เนี่ย เราจะมองว่าโซนแนวรับที่ สองพันสี่ร้อย สองพันหกร้อยแปดสิบสี่ จะเป็นโซนที่น่าสนใจที่จะ follow buy นะคะ และ สองพันหกร้อยเจ็ดสิบสาม จะเป็นโซนแนวรับอีกโซนหนึ่ง แต่ถ้าราคาหลุด สองพันหกร้อยหกสิบ นะคะ ให้พิจารณาคัดฝั่ง buy ไปก่อนเนาะนะคะ อันนี้คือมุมมองของเราง่ายๆเลยก็คือ ถ้าราคาย่อก็ follow buy นั่นเอง ขอให้สัปดาห์นี้ทั้งสัปดาห์เป็นสัปดาห์ที่โชคดีมีกำไรกับเพื่อนๆทุกๆท่านนะคะ